สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Untitled Case episode ที่ 281 นะครับ
ทำไมการอ่าน EP นี้มันต้อง ตัดแล้วตัดอีก
วันนี้เราไม่ได้ใส่เสื้อสีมงคลมาหรือเปล่า
เมื่อกี้คุณพูดคำว่าอะไรที่คุณต้องตัดตัวเอง
ไม่มีอะไรเราก็ปล่อยมันไปบ้าง เราก็รู้อยู่แล้ว
คุณพูดถึงใครนะเมื่อกี้ที่แบบคุณต้องตัดออก
พูดถึงใครเนี่ย คือรู้ไหมว่าการพูดออกไปเนี่ยพี่ทัน แล้วมันต้องมีคนตัดออกอ่ะ คนที่ตัดออกเนี่ย เขาก็ต้องเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง ไหนลองเกริ่นเข้าแบบอธิบายธีมหน่อยว่ามัน
ธีมนี้คืออาชีพ
ถูก
อาชีพแปลกๆ
แปลกไหมไม่รู้แต่ว่าเป็นการพูดถึงอาชีพของใครสักคนในประวัติศาสตร์ที่เรารู้สึกว่าอยากหยิบของเขามาเล่า
อันนี้แปลว่าคุณปูมาแล้วคุณจะเล่าเรื่องที่มันเก่าๆเพราะคุณพูดเข้ามาประวัติศาสตร์ออกมา
เก่าไหมอ่ะก็เก่าอยู่ของพี่ทันคือปีอะไร
เร็วๆนี้เองไม่เกิน
อ๋อเหรอของ
50ปี
ผมเก่าอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรก็ เราก็จะไปหยิบยกมาเนาะคือจริงๆแล้วผมคิดว่าธีมเนี้ยมันค่อนข้างโฟกัสได้หลากหลาย
อืม
จะเป็นแบบอาชีพแปลกๆอย่างที่พี่ทันบอกก็ได้หรือว่าจะเป็นอาชีพที่มันมี เรื่องราวทรงคุณค่าที่น่านำมาพูดถึงก็ได้เหมือนกัน
อืม อืม
ซึ่งผมก็ไม่รู้พี่ทันเตรียมเรื่องอะไรมาก็ให้พี่ทันเริ่มเล่าก่อนเลยแล้วกันครับ
คือ ก่อนที่จะเราบอกว่าอาชีพอะไรเนี่ย
อืม
ถ้าตีมันคืออาชีพแปลกๆประหลาดๆเนี่ย
ครับ
เราว่า อยู่ที่ว่าอาชีพเนี่ยเรานิยามความแปลกว่ายังไง
อืม
แปลกคือเห็นไม่ได้ทั่วไปหรือเปล่า
อืม
หรือว่าแปลกคือนอกกระแสไหม
อืม
นอกกระแสหลักหมายถึงว่า เรามักจะพูดถึงอาชีพที่แบบไม่รู้สึกคลังคำในหัวเราจะมีกี่อาชีพวะ
หมอวิศวะ ครู
เต็มที่ก็ประมาณ100อาชีพได้ไหม
เออ
อาจจะแบบนอกเหนือจากคลังที่เรามีอยู่กระแสหลักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
เรื่องของเราคืออาชีพแบบนี้แหละที่มันอยู่นอกเหนือสิ่งที่เราเคยรู้ว่ามันมีอยู่เว้ย
อืม
มันเป็นเรื่องราวของผู้หญิงชาวอังกฤษคนหนึ่งครับชื่อว่าคุณเจนนี่แรดคลิฟครับ
ครับ
เธอเนี่ยก็เป็นชาวเมืองลิเวอร์พูลตั้งแต่กำเนิด เกิดแล้วก็เติบโตอยู่ในเมืองลิเวอร์พูลนี่แหละครอบครัวก็เป็นชนชั้นกลางที่ ค่อนลงมาข้างล่างยศคือก็ไม่ได้สุขสบายอะไรแต่ต้องยังดิ้นรนกับการหาเช้ากินค่ำพอสมควรนะครับ
อืมอืม ครับ อืม
ที่บ้านของคุณเจนนี่เนี่ยก็เลี้ยงเธอแบบ ปล่อยอิสระพอสมควร
อืม
คืออยากทำแล้วก็ทำไปเถอะอยากไปเที่ยวกับเพื่อนก็ไปอยากไปทำอะไรนอกบ้านก็ไปเนาะ ในแต่ละวันตอนเด็กๆประมาณ 8-9 ขวบเนี่ยเจนนี่ก็จะบอกว่าเธอก็เติบโตมาพร้อมๆกับญาติ ญาติที่วัยไม่ต่างจากเธอเท่าไหร่
อืม
ประมาณสัก 4-5 ปีอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ละวันเนี่ยเธอและญาติๆรวมถึงเพื่อนๆในละแวกบ้านใน neighborhood นั้นเนี่ยก็มาจอกออกไปเที่ยวข้างนอกการเดินตามสวนเดินตามเมืองอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ
กิจกรรมที่เธอทำกับญาติๆและเพื่อนๆในเวลานั้นเนี่ยคือการออกไปเดินเล่นตามย่านเก่าๆในเมืองเว้ย
อืม
คือในเมืองลิเวอร์พูลตอนนั้นเนี่ย ก็จะมีพวกบ้านร้างย่านร้างๆโรงงานร้างอยู่เยอะพอสมควร เธอและคนอื่นๆเลยทำสิ่งที่เรียกว่า Urban Exploration
อือหือสำรวจเมือง
สำรวจเมืองคือชื่อมันดูเป็นทางการมากนะ
ครับ
ดูเหมือนเป็นอาชีพแบบ อยู่กับเมืองอะเนาะ
เออ
แต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่พวกเขาทำคือไปสำรวจว่าไอ้พวกบ้านร้างตึกร้างเนี่ยเข้าไปได้ไหม
อ๋อ
คือเหมือนอารมณ์คนไปลองของอะแต่ไม่ได้ในเรื่องผีนะที่แบบอยากรู้ว่าในอาคารร้างเหล่านี้มันมีอะไรอยู่บ้าง
อ่าฮะ อ่า
เจนนี่บอกว่าสิ่งที่เธอทำคือไม่ได้แบบทำลายข้าวของนะคือไม่ได้งัดแงะแต่แค่ถ้ามันมีรูมีช่องอะไรที่มุดเข้าไปได้เนี่ยพวกเขาก็จะมุดเข้าไปข้างในแล้วไปดูกัน
อืมเขาเป็นแก๊งใหญ่ไหมพี่แบบว่า
5 คน
ห้าคนก็แบบประมาณนึง
feel เหมือนแก๊ง Stranger Things อ่ะ
เออแก๊งวัยรุ่น
ประมาณนั้นน่ะคือแบบเอ้ยถ้ามันมีแบบสมมติมันมีตาข่ายแล้วมันแบบมีรูอยู่มุดไปได้ก็มุดไปอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม
ก็ไปดูตามแบบเอ้ยอันนี้เคยเป็นโรงเรียนเก่านะเป็นยังไงบ้างอะไรเนาะแล้วพวกเจนนี่และคนอื่นเนี่ยชอบอะไรสิ่งเหล่านี้มากครับ คือกิจกรรมเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เธอทำตอนอายุ9ขวบ
โอ้โห
8-9 ขวบ
แต่ว่ารุ่นแบบพี่ๆน้องๆเธออายุเยอะกว่าเนาะ
เยอะกว่า15-16อะไรเงี้ยคือตามกันไปอ่ะเจนนี่ในวัยนั้นคือก็เป็นวัยที่แบบไม่ค่อยรู้อะไรมากพี่ๆไปไหนก็ตามพี่ๆไปอะไรเงี้ยเนาะมันเริ่มต้นจากแค่พวกบ้านร้างเว้ยมันก็เริ่มเปลี่ยนจากบ้านร้างเป็นอาคารร้างโรงงานร้างอะไรพวกนี้ท่าเรือร้างอะไรเงี้ย
ก็เลยพาไปได้ ครับ อืม
พอโตขึ้นเนี่ยพวกเขาก็เริ่มขยับขยายการเดินไปสำรวจพวกนี้มากขึ้นครับ
อืม
รวมถึงเธอก็เห็นว่าญาติๆที่แก่กว่าเธอเนี่ยเริ่มทำอาชีพแล้ว คือเริ่มถึงวัยที่ต้องแบบมีอาชีพมีงานทำแล้วอ่ะ
เออเออเริ่มไม่ว่างแล้ว
ซึ่งคนเหล่านี้ก็ยึดถือไอ้ความเป็น urban exploration เนี่ยมาทำงานเว้ยเช่นบางคนไปทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
ครับ อืม
คือเพราะว่าดูพวกบ้านร้างบ่อยจะรู้ว่าทางเข้าทางออกมันเป็นยังไงอะไรคือจุดช่องโหว่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ บางคนก็เป็นดอร์แมนเนี่ยคือแบบคนเปิดประตูให้ตามโรงแรมอะไรพวกนี้ครับพวกเขาจะบอกว่าเอ้ยมันคือสิ่งที่พวกเขาชอบมาตลอด
อ่าอ่า
คือชอบไปสำรวจอาคารชอบความเป็นอาคารชอบความแบบผู้คนในอาคารต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เจนนี่เล่าว่าตัวเธอเองเนี่ยครับก็เริ่มมองหาอาชีพที่ต้องหาเลี้ยงตัวเองบ้างเหมือนกันพอโตขึ้นมาเนาะ คือมันไม่ได้มีข้อมูลว่าเธอแบบเรียนต่อแค่ไหนแต่ว่าเข้าใจว่าพอถึงวัยที่ต้องทำงานแล้วเธอหางานทำอะไรเงี้ย เธอบอกว่าในช่วงเวลานั้นที่เธอโตมายศ อยู่ในเมืองลิเวอร์พูลอ่ะ หนึ่งในกลุ่มบุคคลที่ดูจะมีอาชีพและมีรายได้มากที่สุดในเมืองลิเวอร์พูลก็คือนักฟุตบอลลิเวอร์พูลเว้ย
อ๋อเออก็คือ ค่อนข้างตรงไปตรงมาเพราะว่าอย่างผมอ่ะก็จะนึกถึงลิเวอร์พูลคือนึกถึงแต่ทีมบอล
ฟุตบอลใช่ไหมคือลิเวอร์พูลมันก็เป็นเมืองท่ามันจะมีอาชีพเรื่องเกี่ยวกับท่าเรือการท่าบ้างแต่ว่าลิเวอร์พูลฟุตบอลมันก็มีจริงๆมันก็มี
เออ
สมาคมฟุตบอลอื่นๆด้วยที่นอกจากสโมสรลิเวอร์พูลด้วยนะอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเธอไม่ได้บอกว่าเป็นนักฟุตบอลของทีมลิเวอร์พูลหรือเปล่าเนาะแต่ว่ามันมีนักฟุตบอลที่ร่ำรวยอยู่ในเมืองลิเวอร์พูลครับ
ครับ
เธอบอกว่า อาจจะเพราะด้วยที่เธอชอบออกไปเดินเล่นตามเมืองตามที่ร้านต่างๆแล้วแบบแต่ละที่เจอผู้คนเนาะมันจะมี connection มากมายเว้ย แล้วอยู่ดีๆเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งคือมีนักฟุตบอลในเมืองลิเวอร์พูลคนหนึ่ง
อืม
ติดต่อเธอมาว่า เฮ้ยตอนเนี้ยเราอ่ะเป็นนักฟุตบอลที่อาชีพนะเรามีรายได้เยอะเราเพิ่งสร้างบ้านใหม่
อืม
เราบ้านเนี่ยเพิ่งโดนโจรขึ้นบ้านโดนขโมยบ้าน
อืม
แต่บ้านอยู่ชานเมืองนะ ช่วยไปสำรวจหน่อยได้ไหม
อืม
ว่าลองดูหน่อยเดี๋ยวจ้างเนี่ยจ้างเงินไปสมมติจ้างเงินไป100 ปอนด์น่ะ ลองไปบุกบ้านได้หน่อยบุกเข้าไปในบ้านได้หรือเปล่า
อ๋อ
คือแบบ
แล้วเขามีไปมีชื่อเสียงแบบนี้มาจากไหน
มันคือการทดสอบระบบเว้ย
เออ แล้วทำไมมันถึงแบบว่าชื่อเสียงของเธอมันถึงแบบไปถึงนักบอล
เราว่าเพราะว่าไอ งานอดิเรกในการชอบเข้าไปในอาคารเก่าๆมันจะรู้ว่าเอ้ยมันมีช่องโหว่อะไรหรือเปล่าที่แบบสามารถมุดเข้าไปในบ้านได้อะไรเงี้ย
อา อือฮึ
แล้วฟุตบอลก็จ้างเจนนี่ไว้เอ้ยคุณ ช่วยไปดูหน่อยผมเพิ่งสร้างระบบใหม่ในบ้านมาถ้าคุณเข้าไปได้เนี่ยผมให้เงิน
ครับ
ประมาณนั้นเนาะเจนนี่ก็ลองไปที่แบบไปบ้านหลังนั้นครับแล้วก็เข้าไปได้จริงๆเธอไม่ได้บอกว่าเข้าไปได้ไงแต่ว่าสามารถ เข้าไปในบ้านโดยที่ไอ้ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยมันไม่มีเสียงดังออกมาเว้ย
อืม
ถือว่าสำเร็จเนาะแล้วฟุตบอลคนนี้ก็จ่ายเงินค่าจ้าง กลับมาอะไรเงี้ยย้ำก่อนว่ามันคือ concept เนาะ
อืม
ที่มันมีการว่าจ้างให้เจนนี่เนี่ยไปทดสอบระบบความปลอดภัยของบ้านอย่างนี้
ครับ
พอสำเร็จแล้วหนึ่งบ้านเนี่ย ไอ้นักฟุตบอลเนี่ยมันก็ไม่แนะนำเพื่อนเว้ย
อา
ว่าเฮ้ยมีคนนี้อยู่ที่คอยทดสอบระบบบ้านให้
เออถ้ามึงอยากรู้ว่าบ้านมึงปลอดภัยจริงเปล่าเนี่ยไปจ้างเจนนี่
ก็ไปจ้างเจนนี่มาอีกคนนึง
เออ
เจนนี่ก็แบบเอ้ยโอเคทำได้อะไรก็แบบไปทดสอบระบบให้ก็เหมือนเดิมว่าแบบสามารถเข้าไปในบ้านได้คือเจนนี่เหมือนเป็นคนที่แบบรู้ช่องทางมากๆว่าแต่บ้านแต่ละหลังเนี่ยมันมีช่องโหว่ตรงไหนเว้ย
อืม ครับ
เช่นเข้าไปตรงนี้แล้วมันจะไม่มีเสียงดังเกิดขึ้นอะไรพวกนี้เนาะ แต่เธอก็ไม่บอกทริคไว้เราคิดว่าเธอคงกลัวการแบบลอกเลียนแบบหรือว่าโจรเอาไปใช้เองอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แรกเริ่มเนี่ยมันคือ service ที่อยู่ในแวดวงนักฟุตบอลในลิเวอร์พูล
อา
แต่ว่านักฟุตบอลบางคนเนี่ยมันก็มีธุรกิจของตัวเองเช่นเปิดออฟฟิศเปิดบริษัทไอ้พวกนี้ก็จ้างเจนนี่ต่อไปเว้ย <laughs> ว่าแบบเอ้ยฉันมีออฟฟิศอยู่ช่วยไปบุกออฟฟิศได้หน่อย
เออๆ อืม
ว่าออฟฟิศฉันปลอดภัยหรือเปล่าอะไรเงี้ย เจนนี่ก็ทำตามนั้นเว้ย คือเนื้องานของเธอยศแบบไม่ง่ายคือว่าพวกนายจ้างเลยเรียกว่าคนจ้างเนาะ จะตั้งโจทย์เอาไว้ว่าเจนนี่ต้องเข้าไปเอาของตามจุดต่างๆในบ้านให้ได้
อะฮะ
เหมือนทำ quest อะ
เออ
เช่นเฮ้ย ผมมีเงินอยู่ปึกหนึ่งในตู้เซฟในห้องนอน ถ้าคุณบุกเข้าไปได้เนี่ยผมให้เงินคุณนะ
อือฮึ
คือทดสอบระบบให้หน่อยว่าระบบบ้านผมมันดีพอหรือเปล่า หรือบางบ้านเนี่ยบอกว่านี่มีเอกสารซ่อนอยู่ใต้โต๊ะ ลองหน่อยซิว่าเข้าไปสามารถเอาเอกสารได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
เธอบอกว่าเธอทำได้หมดเลยเว้ย
ไม่เคยมีผิดพลาด
ไม่เคยมีผิดพลาดคือรับประกันความสำเร็จ 100%
ทำได้ไงวะโคตรเก่ง
แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น setting ที่จะไม่มีคนอยู่บ้านนะ
อืม
คือถ้ามีคนอยู่บ้านมันก็ยากเกินไปนึกออกปะเขาแบบก็ปิดบ้านไว้อะไรเงี้ยครับ เธอเล่าว่า จากแค่บ้านนักฟุตบอลไปสู่บริษัทของนักฟุตบอลเนี่ย ไม่รู้ว่าชื่อเสียงเธอมันโด่งดังไปถึงวงการราชการได้ยังไงเว้ย
อ่าฮะ
คือมันเริ่มมีผู้สำนักงานราชการเป็น office building อ่ะแบบเฮ้ยฉันรู้ว่าคุณเก่งลองดูหน่อยไหมสมมติ ตึกราชการฉันเนี่ยเพิ่งสร้างใหม่ ลองดูหน่อยว่าคุณจะหลบเลนแบบยามรักษาความปลอดภัยอ่ะ
อืม
เข้าไปได้ไหม เขาเข้าไปได้เว้ยเธอบอกว่ารับประกันทุกเคสว่าเธอสามารถเข้าไปในตึกพวกนั้นได้หมดเลยเว้ย
อ่า
เจนนี่เนี่ยก็เติบโตมาในวงการนี้ครับแล้วก็เริ่มหันมานิยามจริงๆว่า เฮ้ยแล้วกูทำอาชีพอะไรอยู่วะ
เอออาชีพกูคืออะไรวะในเมื่อแบบมันคือการ นักลอบเร้นเข้าบ้านมืออาชีพ
<laughs> คือถ้าจะบอกว่าเป็น urban exploration เนี่ยมันก็ไม่ใช่มันคือไม่ได้สำรวจเมืองแล้วมันสำรวจบ้านตึกคนอะไรเงี้ย
ครับ เออ
เธอเลยนิยามว่าอาชีพของเธอตอนเนี้ยมันคือ people hacker เว้ย
อ่ะฮะ
คือฟังแล้วแปลกว่า people hacker มันควรจะแปลว่าแบบคนแฮกคนน่ะ
แฮกคน
แต่เจนนี่นิยามว่าเฮ้ยถ้าดูดีๆอ่ะอาชีพเนี่ยในการลอบเร้นเข้าไปในบ้านในอาคารเนี่ย มันไม่ใช่ house hacker หรือว่า home hacker building hacker นะเพราะว่าอาชีพเนี่ยการ
อืม
break in เข้าไปในอาคารหรือบ้านนะยศ มันจำเป็นต้องรู้มากกว่าแค่เรื่องความปลอดภัยในเชิงเทคโนโลยีเว้ย
อืม
แต่ต้องรู้ว่า insight ว่าคนที่อยู่ในบ้านอ่ะเขาป้องกันตัวยังไง
อืม
เขากลัวอะไรเธอก็หาความกลัวเหล่านั้นอ่ะค่อยมามุดระบบน่ะ
อือหือ
เพื่อได้เห็นภาพคือว่า เจนนี่บอกว่าถ้าเข้าใจไอ้มนุษย์ที่ออกแบบรักษาความปลอดภัยได้ ก็จะเข้าใจระบบที่เขาสร้างขึ้นมาเว้ย
แล้วเราจะไปเข้าใจมนุษย์ที่ออกแบบระบบได้ยังไง
เดี๋ยวมีตัวอย่าง
เออ
งานของเจนนี่คือการหา insight ของมนุษย์ว่าเฮ้ยมนุษย์แต่ละคนอ่ะมันกลัวอะไรแล้วมันออกแบบระบบมาเพื่อรักษาความปลอดภัยตัวเองยังไงบ้าง
ครับ
เธอถึงขั้นที่ต้องไปฝึกฝนวิชาสายลับ
อืม
ฝึกฝนวิชาวิเคราะห์ body language อ่ะคือมันขนาดนั้นเว้ย เรายกตัวอย่างสัก 2-3 job ที่เจนนี่เล่าให้ฟังเนาะ
อืม
job อันนึงเนี่ยเธอถูกว่าจ้างให้ไปบุกรุกสวนสนุกแห่งหนึ่งเว้ย คือสวนสนุกมีโจทย์ว่า เฮ้ยคุณช่วยดูให้หน่อยว่าถ้าคนภายในสวนสนุกอ่ะถึงเวลาปิดแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่ออกไปอ่ะ
อืม
เขาจะอยู่ได้ไหม คือแบบถ้ามีคนแบบไม่ยอมออกไปจากสวนสนุกอ่ะ จะหนีจากรปภ.ได้หรือเปล่าอ่ะ
อ่า
เจนนี่ลองด้วยกันที่โอเค ถึงเวลาใกล้ใกล้ใกล้สวนปิดแล้วเนี่ยเธอก็จะไปเล่นไอ้เขาเป็นรถไฟในบ้านผีสิงอ่ะคือบ้านผีสิงเมืองนอกมันไม่ใช่แค่เดินเนี่ยถ้าใครเล่นมันจะแบบนั่งรถไฟเข้าไปเป็นห้องห้องอะไรเหมือนดิสนีย์แลนด์อะไรเงี้ย
อืม
ก็เข้าไปเว้ยแล้วก็ค่อยหลบนะตามระหว่างห้องอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไปหลบอยู่ใต้แบบใต้ฉากใต้ผีใต้รถไฟอ่ะ
เออเออเออ ให้คนหาไม่เจอ
แล้วก็นอนอยู่ในนั้นทั้งคืนเว้ยตื่นมาก็เอ้ยนี่ไงสำเร็จแล้วก็ไปรับเงินอะไรเงี้ยอันนี้คืองานของสวนสนุกครับ
อืม
อีกงานนึงเธอบอกว่า เธอเคยได้รับว่าจ้างจากออฟฟิศแห่งหนึ่งให้ไปตรวจสอบพนักงานคนหนึ่ง
อืม
ที่มีพฤติกรรมว่ากำลังจะขายข้อมูลของบริษัทตัวเองเนี่ยให้กับบริษัทคู่แข่ง
นี่มันอาชีพแบบสายลับนักสืบเอกชนเนี่ยนะ
สิ่งที่เจนนี่ต้องทำคือว่าต้องแอบย่องเข้าไปในออฟฟิศแห่งนั้นน่ะของคนคนนั้น
อ่า
แล้วแอบอยู่ในห้องทำงานจนถึงพลบค่ำว่าเอ้ยบนโต๊ะเนี่ยมีเอกสารนี่เป็นหลักฐานว่าเขาขายข้อมูลหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่เคสเนี้ยมีความพีคนั่นแหละคือว่าในระหว่างที่มันมืดแล้วเนี่ยระหว่างเธอกำลังค้นโต๊ะเนี่ย อีตาคนเนี้ยกลับมาพอดีเว้ย
อ้าว
เธอเลยแบบต้องหาจุดซ่อนตัวแล้วก็พยายามหาของเพิ่มเติมอ่ะ
อืม
ในระหว่างที่กำลังเก็บของโกยของเพิ่มเติมอ่ะ เธอไปเจอว่านอกจากไอ้ข้อมูลในการขายข้อมูลแล้วไปเจอพวก รูปภาพลามกอ่ะ
อา
ที่อีตานี้มีเว้ย
เออๆ
ก็แบบเก็บมาเหมือนกัน แล้วเอาไปให้คนว่าจ้างว่าเนี่ยคุณสามารถ discredit อีตานี้ได้นะว่านอกจากที่แบบขโมยข้อมูลแล้วเนี่ยมันเป็นคนลามกขนาดไหน
ครับ
ประมาณนั้น สุดท้ายก็หนีออกมาได้แบบวิ่งหนีออกมาตามทางหนีไฟครับ
โคตรเก่ง
แต่ว่ามันมีเคสหนึ่งที่เจนนี่บอกว่าประทับใจที่สุด อันนี้เป็นเคสหลักที่เราบอกว่าทำไมมันต้องรู้ขนาดนี้มันคือว่า มันเป็น job ที่เธอได้รับจ้างมาจากโรงงานแห่งหนึ่งสมมติเป็นภาพโรงงานใหญ่ๆอะไรเงี้ย โรงงานแห่งนี้ยศเพิ่งจะสร้างระบบรั้วรอบโรงงานที่แบบ คนทำอ่ะมั่นใจมากๆว่าไม่มีใครสามารถฝ่าเข้าไปได้
อืม
คิดถึงแบบกำแพงไททันอ่ะแบบนั้นอ่ะ
เออๆ
แล้ว เขาว่าจ้างว่าเนี่ยผมเพิ่งลงทุนไป2 ล้านปอนด์นะในการทำกำแพงใหญ่ๆเนี่ย
อืม
ผมมั่นใจมากๆว่าคุณน่ะเจาะเข้าไปไม่ได้หรอก ผมท้าคุณเลยถ้าคุณเข้าไปได้เนี่ยผมให้เงิน
ครับ
แล้วท้าอีกว่าผมรู้เลยนะว่า มันไม่มีทางเป็นไปได้อะ สิ่งที่จะเป็นไปได้อย่างเดียวคือมีคนเผลอเปิดประตูทิ้งไว้แล้วคุณก็เข้าไปอ่ะ
อืม
คือท้าว่ามันง่ายขนาดนั้นอ่ะ
เออถ้าไม่มีคนเลินเล่อจริงคุณไม่มีทางเข้าไปได้
คือ คุณไม่น่าเข้าไปได้หรอก ยศเดาว่าเจนนี่ทำยังไงกับเคสแบบนี้
ก็รอคนเปิดประตู ที่
มากกว่านั้นเว้ย
มุดใต้ดินเหรอ
ไม่ใช้เครื่องมือไม่มุด
หรือว่า เหรอ
ไม่ทำความเสียหาย
สมัครงาน
<laughs> ใกล้เคียงคือสิ่งแรกที่เจนนี่กับทีมงานทำเราลืมเล่าไปว่าพอเธอทำกิจการมากขึ้นอ่ะมีทีมงานนะ
เออ
คือแบบกิจการมันขยับขยายอะไรเงี้ย สิ่งแรกที่เธอทำคือว่าไปเช็คเว็บไซต์หางานเว้ย
ครับ
ว่าอีบริษัทแห่งเนี้ยโรงงานแห่งเนี้ย เวลามารับสมัครงานเนี่ยมันมีสวัสดิการอะไรที่ offer ให้กับคนทำงานบ้าง
อืม
แล้วไปเจอว่าเฮ้ยเขาเขียนว่าเขา offer สวัสดิการประกันซ่อมรถให้กับพนักงานเว้ย
อืม
สมมติว่าถ้าเราเป็นพนักงานอ่ะแล้วรถเราเสียเราสามารถเรียกประกันมาซ่อมรถที่โรงงานได้
ครับ
สมมติกระจกพังแตรเสียอะไรเงี้ยก็ได้ประกันมาได้เพราะเข้าใจว่าอาจจะมีพนักงานบางส่วนที่ต้องขับรถออกไปทำงานอะไรเงี้ยเนาะก็มีประกันแบบนั้นเว้ย
อืมอืม
เจนนี่เอาข้อมูลนี้มาแล้วว่าวางแผนต่อว่าโอเค อันเนี้ยน่าสนใจเก็บไว้ก่อนเผื่อทำอะไรบางอย่างกับสิ่งนี้ได้เว้ย
อืม อืม
วันต่อมาเธอก็ไปสังเกตการรอบๆโรงงานแบบ ชะเง้อดูเหนือกำแพงว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเธอก็เจอว่าเฮ้ยริมรั้วเนี่ยมันมีรถคันหนึ่งรถเก่าๆที่แบบ เหมือนจอดทิ้งไว้นานแล้วแบบเสียพังทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เราเลยคิดว่าเอ้ย ถ้าบริษัทนี้มีประกันและรถคันนี้ใกล้เสียเนี่ย สองอย่างเนี่ยมันต้องเป็นประโยชน์ต่อตัวเธอแน่ๆเลยเว้ยในการทำงานเว้ย
อืม อืม
เธอก็โอเคเก็บทิ้งไว้คืนวันต่อมาเธอกับเพื่อนอ่ะก็เดินทางมาที่ริมรั้วเนี่ย เอาปืนบีบีอ่ะ
เออ
บีบีกันอ่ะมายิงไว้ ยิงให้มันดูแบบมีรอยช้ำนิดหน่อยแต่ไม่เสียคือรถมันจะเกือบจะเสียแล้วอ่ะ
อืม
แล้วก็แบบเอาพวกแบบโคลนอะไรพวกนี้มาโยนไว้ให้ดูว่าไอ้รถมันชำรุดอ่ะ ให้รู้ว่ากระจกมันไม่ดีอ่ะเนี่ยก็ทำไว้แบบนี้ไว้อันโทษไปเรื่องนึงนะ อีกอย่างหนึ่งคือมันมีทีม research ด้วยยศ <laughs> ออฟฟิศของเจนนี่เนี่ย มีทีม research ที่วิเคราะห์ insight ของวัฒนธรรมองค์กรในโรงงานนี้
อ่าฮะ
ว่าเป็นยังไง แล้วไปเจอว่าองค์กรหรือโรงงานเนี่ยมันมีลำดับชั้นการทำงานที่เข้มข้นมากๆคือ hierarchy สูงมาก แล้วพนักงานทุกคนเนี่ยเกรงกลัวในอำนาจของหัวหน้างานมากๆคือถ้าหัวหน้าสั่งอะไรมาเนี่ยทุกคนต้องทำตาม
อืม
คือมันคือ result oriented อ่ะคือคำสั่งมันต้องเป็นยังไงต้องทำตามแบบนั้นอะไรเงี้ยห้ามทำตามนอกเหนือคำสั่งเว้ย เพราะว่ามันมีกฎในการลงโทษที่ค่อนข้างรุนแรง เจนนี่สองอย่างเนี่ยมารวมกันในการวางแผนในการบุกเข้าไปในโรงงานแห่งนี้ให้ได้เว้ยเพื่อแบบเอาชนะผู้ว่าจ้างอะไรเงี้ย
อืม
หลังจากวันต่อมาครับเจนนี่ก็เริ่มต้นปฏิบัติการด้วยการที่วันนั้นเธอทีมงานนะยศก็เอารถตู้มาคันหนึ่งแล้วก็แรปรถตู้เนี่ยเป็นสติกเกอร์ไปเขียนว่า
อืม
JR Auto
อืม
พร้อมกับคำโฆษณาว่าพวกเรารับซ่อมรถและไปหาคุณถึงที่
อ่า
คือจะปลอมตัวเป็นพนักงานซ่อมรถ
เออเออ
เพื่อเข้าไปในโรงงาน มีการเอาสติกเกอร์มาแปะมีการเปลี่ยนยูนิฟอร์มของทุกคนน่ะให้เป็นแบบดูคนเป็นแบบช่างซ่อมรถอะอะไรเงี้ย จากนั้นนะครับเธอทีมงานขับรถตู้เข้าไปที่โรงงานไว้ด่านแรกที่ต้องเจอคือเป็น
ยาม
พนักงานรักษาความปลอดภัย
อืม
ที่แบบดูว่าเอ้ยใครเข้ามาให้เข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ทีมงานเจนนี่ที่แบบเปลี่ยนตัวเป็นช่างรถแล้วเนี่ยก็แบบบอกว่าเอ้ยนี่เราคือ JR Auto นะ เรามีเอกสารมีแบบใบออเดอร์ยศคือปลอมขึ้นมาเว้ยแล้วใบออเดอร์เขียนว่าเราจะมาซ่อมรถคันนี้ทะเบียนนี้พนักงานรักษาความปลอดภัยก็แบบไปดูทะเบียนตรงกับไอ้คันนั้นน่ะ
อืม ไอ้รถที่คันใกล้เจ๊ง
ที่กันใกล้เจ๊งอ่ะคือเจนนี่ดูแล้วไงว่ามันคือทะเบียนเนี้ยพนักงานรักษาความปลอดภัยก็แบบโอเคตรงกันก็ให้เข้ามาเว้ย
อืม
เจ้าหน้าที่แบบ ปล่อยใจมากๆจนถึงขั้นนี้ว่าเอ้ยคุณให้เราช่วยไหม
อืม
รู้ไหมว่ารถอยู่ไหนเดี๋ยวผมเดินพาไป
อืม
ก็พาเจนนี่ไปเนี่ยรถอยู่นี่นะ
เชื่อขนาดนั้น
เชื่อมากเชื่อใจมากเว้ย ก็ผ่านมาแล้วด่านหนึ่งแต่โจทย์ที่แท้จริงคือต้องเข้าไปในโรงงานให้ได้
ครับ
ตอนนี้มันเข้าไปได้แค่ในแบบส่วนหน้า
อาจจะเป็นลานจอดรถ
สิ่งที่ทำต่อมาคือเจนนี่ก็แบบพอขับรถมาได้ประมาณสักครึ่งทางก็แอบลงไว้แล้วก็แบบไปสำรวจว่ามันมีประตูที่อีกคนว่าจ้างเนี่ยแอบโมไว้อยู่หรือเปล่า
อืม ครับ
ประตูที่คนจะเปิดออกมาอะไรเงี้ยเธอบอกว่าเธอมีอีโก้ประมาณหนึ่งว่าเมื่อแกท้าว่าต้องเข้าผ่านประตูเนี่ยฉันต้องเข้าผ่านประตูให้ได้เว้ยแต่จะทำวิธีการที่แบบแกคาดคิดไม่ถึงอะ
อืม
สิ่งที่เจนนี่ทำคือว่าเธอจำได้แล้วว่าข้อมูลที่ทีมงาน research มาว่าบริษัทเนี่ยมันกลัวหัวหน้ามากๆ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามคำสั่ง
อืม
เพราะฉะนั้นเอาสิ่งเนี้ยมาเป็นวิธีการในการเข้าไปข้างในเว้ย สิ่งที่เธอทำคือว่าเธอก็แบบไปหลบมุมเสาสมมติมีเสาหลบมุมเสาแล้วแบบ เห็นว่ามันมีประตูทางออกอยู่ของโรงงานน่ะและประตูเนี่ยเริ่มมีคนออกมาแล้วเพราะว่ามันเริ่มจะหมดกะทำงานแล้ว คนที่ทำงานก็ออกมาทีละคนสองคนออกมาพร้อมกับข้าวของมากินอะไรเงี้ยข้างนอกอะไรเงี้ย เธอก็สังเกตโอเค คนน่าจะออกจากประตูนี้เป็นหลักแหละ พอเริ่มแบบคนเริ่มซาครับเธอก็เอากระดาษ A4 แผ่นหนึ่งที่เธอเตรียมมาจากออฟฟิศเธอ มาแปะไว้ข้างๆประตูไว้
อืม
เป็นกระดาษที่แบบถ้าคนเปิดประตูออกมาจะเห็น กระดาษเขียนว่า กรุณาอย่าปิดประตูขอบคุณมาก
อ่ะฮะ
Please do not close the door thank you เชื่อมายศคนเปิดประตูมาไม่มีใครกล้าปิดประตูเลยเว้ย
เชี่ยโคตรเก่ง
คือมันง่ายมากขนาดแค่จบด้วยแค่กระดาษแผ่นเดียวอ่ะ
เออ
เพราะเจนนี่มั่นใจมากว่าโรงงานแห่งนี้มันทำงานภายใต้ความกลัวหัวหน้า
ครับใครสั่งให้ไม่ปิดกูก็ไม่ปิดอ่ะ
ก็ไม่ปิดคือกลัวหมดเลยอ่ะ
แต่ถ้าเป็นตึกมันเลยนี่เสียงดังนะเอ
มีเสียงแอดอยู่อะไรเงี้ย
เออ
คือเธอบอกว่าเธออ่ะยืนเฝ้าอยู่ข้างหลังอ่ะแล้วแบบยิ้มเยาะด้วยความสะใจว่าทุกคนแม่งเดินประตูมาไม่มีใครปิดประตูเลยเว้ย
เชี่ยโคตรเก่งอ่ะ
แล้วแบบนี่ไงกูชนะมึงได้แล้ว <laughs> อะไรเงี้ยเธอบอกว่าจริงๆแล้วโจทย์คือว่าเธอต้องเข้าไปข้างในแต่เธอบอกว่า
เออ
พอแล้วไม่ต้องเข้าไปแล้ว
enough ละ อืม
คือแค่เนี้ยก็เป็นหลักฐานได้แล้วว่าฉันสามารถเจาะระบบรักษาความปลอดภัยของโรงงานนี้ได้แล้วอ่ะ
ด้วยกระดาษแผ่นเดียว
ด้วยกระดาษ A4 แผ่นเดียวเว้ย หลังจากนั้นนะครับมันก็ถึงวันที่เจนนี่ต้องไป report result ของการทำงานเนี่ยให้กับคนที่ว่าจ้างฟังเว้ย
เออ
นึกถึงภาพว่ามันเป็นห้องที่แบบเปิดอ้าไว้แบบห้องประชุมธรรมดาเนาะไอคนว่าจ้างก็บอกเฮ้ยเจนนี่คุณมา report ผมหน่อยว่าแบบคุณทำได้ไหมผมเชื่อว่าคุณทำไม่ได้หรอกเขาท้าทายอะไรเงี้ย เจนนี่ก็ไม่พูดอะไรเว้ยแบบเอารูปไปแล้วแบบเนี่ยนี่คือสิ่งที่ฉันทำ
อืม
ฉันเอาชนะคุณด้วยกระดาษแผ่นเดียวในการแบบห้ามปิดประตูอะไรเงี้ย
เหวอ
คนที่ว่าจ้าง โกรธมากเว้ยโกรธถึงขั้นโทรหาแบบพนักงานรักษาความปลอดภัยว่าเฮ้ยคุณปล่อยให้คนเหล่านี้มันเข้ามาได้คุณไม่รู้หรือว่ามันคือบริษัทปลอม
อ้าว ก็มึงจ้างเขามาทำแบบนี้อ่ะ
<laughs> แล้วแบบไม่เข้าใจมากเลยแบบคือรู้สึกแพ้มากที่ถูกแคร็กระบบด้วยกระดาษ
อืม
A4 แผ่นเดียวอะ อะไรเงี้ยเจนนี่บอกว่าเธอจำได้ดีว่าคำพูดที่คนที่ว่าจ้างด่าพนักงานของตัวเองคืออะไร
อืม
ด่าว่า เฮ้ยนี่มันเงิน2 ล้านที่กูเสียไปเลยนะเว้ย
อ่า
ทำไมมึงทำแบบนี้ แล้วเจนนี่ก็ออกจากห้องด้วยรอยยิ้มแล้วก็จบ mission นี้เว้ย
โอ้โหแต่สงสารพี่ยามสุดเลยในสมการนี้
<laughs> คือ เขาอาจจะไม่รู้สิ ถ้าเรียกว่าอะไร scope of work ของ หน้าที่รปภ.อ่ะอาจจะต้องมากกว่านี้หรือเปล่า
ก็เข้าใจได้
แต่ ทีมเจนนี่ก็เก่งจริง
เออมันคือความตั้งใจหลอกแต่ว่าทุกอย่างมันคือ อย่างที่พี่ธันพูดแต่แรกมันคือ consent มันคือการว่าจ้างกันอย่างถูกต้องมา
ใช่ใช่ ใช่ มีต่อสุดท้ายนิดหน่อยก็มีคนถามว่าแล้วงานไหนที่คุณเลิกทำล่ะหมายถึงว่าจุดเปลี่ยนที่ทำให้เจนนี่เลิกทำงานนี้คืออะไรอ่ะ เธอบอกว่าเธอเคยถูกจ้างจากคนจากตะวันออกกลางเว้ย
อืม
แบบต้องไปประมาณตะวันออกกลางนะ
ครับ
ว่าช่วยแฮ็กเข้าระบบ ความปลอดภัยของ
อืม
คฤหาสน์ผมหน่อย
อืม
คือมีบ้านเป็นคฤหาสน์อะไรเงี้ย สมมุติว่าคนเนี้ยว่าจ้างว่าให้เจนนี่เนี่ยบุกเข้าไปในวันอังคารที่ 10เธอไปถึงที่ประเทศเนี่ยตั้งแต่วันที่8แล้ววันที่8เธอไปรอบหนึ่ง
อืม
เธอก็แบบไปด้อมด้อมมองดูแถบคฤหาสน์เนี่ยรู้สึกว่า มันไม่มีคนอยู่เลย
อืม
คือแบบประตูก็ไม่ล็อกไม่รู้ว่าคิดภาพคฤหาสน์ใหญ่ๆแล้วประตูรั้วหน้าที่เป็นแบบใหญ่ๆ แบบเปิดเข้าไปได้ก็ไม่ล็อกเว้ย
อืม
เข้าไปในบ้านก็ได้ อันนี้คือ2วันก่อนที่จะต้องคอมมิตว่าทำงานจริงนะ เพราะฉะนั้นเธอสบายใจแล้วโอเคบ้านนี้ไม่น่ายากนี่อะไรเงี้ย พอถึงวันต่อมาเธอก็แบบอยู่ที่โรงแรมใช่ไหมเธอบอกว่ากำลังอาบน้ำอยู่ แล้วมันมีเสียงในหัวบอกเธอว่า แล้วทำไมฉันต้องรอพรุ่งนี้ล่ะ
อืม
ถ้าวันนี้สามารถไปแล้วเอาชนะโจทย์นี้ได้เลย เจนนี่ก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็นั่งแท็กซี่ไปที่บ้านหลังนี้เว้ย
ครับ
แล้วก็เข้าไปในคฤหาสน์นั้นประตูหน้าบ้านไม่ปิดเข้าไปได้เข้าไปที่ชั้น2มันเป็นบันไดวนบ้านเศรษฐีขึ้นไปบันไดวน โจทย์คือว่าต้องไปเอาเอกสารหนึ่งที่อยู่บนโต๊ะให้ได้ แล้วก็ นึกภาพว่าขึ้นไปถึงห้องนั้นแล้วอ่ะแล้วกำลังจะเก็บเอกสารนั่นแหละ บังเอิญว่ามันมีไฟสาดเข้ามาจากข้างนอก
อืม
กระจกข้างนอกว่ามันมีรถ2คนเข้ามาแล้วมันมีคนที่เป็นรปภ.ครับถือไฟฉายสาดเข้ามาเว้ย
อืม
แล้วมีปืนอยู่ในมือด้วย
อุ้ย
คือ เข้าใจว่านายจ้างกับเจนนี่คุยกันว่าต้องไปวันต่อมาไม่ใช่วันนี้
อ่า
สิ่งที่ทำให้เจนนี่กลัวมากว่านี่คืออีโก้ของฉันที่แบบเฮ้ยมันทำให้ฉันตายฉันสามารถถูกยิงตายได้เลยนะสุดท้ายเธอถึงแม้เธอจะหนีออกมาได้แต่แบบ เฮ้ยนี่คือการที่เรามีอีโก้มากเกินไปในอาชีพนี้มันทำให้เราหลงละเลงแล้วก็หลงลืมความปลอดภัยตัวเองไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วถึงเวลาที่เธอต้องแบบปลดระวางตัวเองแล้วสุดท้ายก็เลิกทำงานนี้ไปช่วงหนึ่งแล้วก็ให้บริษัทตัวเองทำงานต่อ
อ๋อก็ยังทำต่อแต่ว่าตัวเองเนี่ยถอดออกมาแล้ว
ถอดออกมาแล้วแต่มีทีมงานนะ
เออ
คือจ้างได้ทุกวันนี้มี LinkedIn อยู่เลย
เออ
คือแบบอยากรู้จักก็แบบเข้าไป LinkedIn แล้วก็ติดต่อได้
เฮ้ย น่าจ้างมาตึกเราเหมือนกันนะ
ก็ประมาณนี้ครับเรื่องของเจนนี่ครับเธอก็ถูกพูดถึงเยอะแล้วก็เขียนหนังสือหลายเล่ม
เออ ครับ
ว่าเป็นแบบ Human Hacker
อยากอ่านหนังสืออ่ะมันคือแกเขียนหนังสือ ชื่ออะไรนะ Human Hacker เหรอ
ใช่ใช่ใช่มีหลายเล่มแต่ถ้า search ชื่อคำว่า Jenny Radcliffe เนี่ย Human Hacker จะเจอหน้าเธอและหนังสือเธอไว้
อืม นะฮะ
ประมาณนี้อาชีพของการเป็น
เออ
Human Hacker
สนุกดีคือจากจุดเริ่มต้นอ่ะมันเป็นแค่การละเล่นของเด็กอ่ะมันแบบพี่แจ็คครับ
ใช่ใช่
วันนี้เราไปบ้านแค่นี้มาแต่ว่า
ผมไปเจอบ้านร้างมาอะไรเงี้ย
อยู่ดีมันกลายมาเป็นแบบเฮ้ยคนพบพรสวรรค์ในการแฮกเข้าบ้านคนอื่นได้ไงวะ
เออ
เออแล้วแม่งก็แปลกดีสนุกดี อยากลองแบบเจอเขาสักครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะ
เราคิดอยู่หรอว่าเฮ้ยถ้ามาออฟฟิศเราอะ
อืม
ได้ไหม
โอ้ยสบาย <laughs> พูดแบบนี้ไม่ดีเดี๋ยวโจรมา
เมื่อวันก่อนเราเพิ่งแบบออกจากออฟฟิศแล้วแบบเอ้ยทำไมเราไม่เปิดประตูออฟฟิศเอ้ยเราสบายใจได้มันมีเสียงออดอยู่
อืม
แต่แบบเอ้ยนี่เราชะล่าใจไปปะวะ
เออ
ก็
หันหลังไปเจอเจนนี่อยู่สวัสดีจ้า
ครับประมาณนี้ครับเรื่องของเราครับ
ครับผม